แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อภาพ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มื้อนี้ก็มาตามนัดครับ <coughs> มาแล้วมาแล้ว มาสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ให้มีโชคมีลาภทั่วหน้าเนาะครับเนาะ ก็ยุ่งครับ งานก็ยุ่งก็เลยฉวยโอกาสลงให้แต่เช้าย้านบ่ทันย้านซื้อบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็หลายๆคนคือสิรออยู่ หรือจั่งใดก็ฟ้าวมาลงให้คือเก่าล่ะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจหาคลิป หาเฮ็ดคลิปหาตัวเลขตัวดีมาให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ มาแล้วล่ะ เลข เขาคือว่าหลายสายแท้พี่น้อง มีฮอดสายทหาร มีฮอดสายตำรวจบ่ เราก็เอาสายเขมรโลดเปหยังของเราก็ได้ ของเราก็มีสายเขมรอยู่เด้อ สายเขมรงวดนี้เขาให้บน บนหรือล่างก็บ่รู้หรอกว่า แต่ว่าเขาก็ให้เก้ามาตัวเดียว เก้ามาตัวเดียว ก็เลยมาประจับประกบกัน ก็ได้เลขสามหางคือว่านั่นล่ะ พี่น้องถ้า ถ้าพี่น้องเคยเห็นคลิปจำคลิปตัวนั้นได้บ่ คลิป อ่า ที่ว่าให้ไปอิหยังก็งวดนั้น อ่า หนึ่งห้าเก้าอะนะ ที่มันออกห้าเก้าอะ หรือเก้าห้าก็พี่น้องจำบ่ได้ นั่นล่ะจำได้บ่งวดนั้น งวดนี้ก็สิคืองวดนั้น ให้พี่น้องเตรียมตัวจด เตรียมตัวเอาไปซื้อ เอาไปเสี่ยง เดี๋ยวอดใจรอจักครู่เนาะพี่น้องเนาะ คุยจากันก่อน รอใจเย็นจั่งใดก็ได้แล้วล่ะ <coughs> มื้อนี้มาเต็มเต็มยศ อยู่ในหน้าที่คือเก่าพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังดอกอยู่ไสก็คือเก่าเนาะ มีตัวดับตัวดีก็อยากให้พี่น้องได้ถือกัน อยากให้พี่น้องได้ไปเสี่ยงโชค คิดว่างวดนี้ก็คือ สิ สิบ่อั้นดอกพี่น้องเนาะคือสิซื้อได้อยู่ บ่อั้นดอก สิซื้อได้อยู่ดอก หาซื้อไว้เลย ผู้ใดซื้อหลายได้หลายครับ คลิปนี้ ปลดหนี้เลยครับ คิดว่า คิดว่าคันมันออก คืองวด ห้าเก้าอะนะ ปลดหนี้แน่นอนครับ สังเกตดีๆครับ อ่า เพราะว่า เลขงวดที่แล้วเพิ่นให้มา ก็ให้มาตัวเดียวคือกันครับ แต่ว่า ลงให้บ่ทัน มาสวยแต่ว่างวดนี้ก็เลยบอกว่าให้เพิ่นเอามาให้ไวๆก็เลย พอจะได้ลงให้พี่น้องนั่นแหน่ อ่าแบบ ครับคอยเบิ่งคอยพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะหามันบ่แม่น หามันแม่นก็ดีไป หามันบ่แม่นก็ มันก็บ่มีไผรู้เนาะพี่น้อง ถ้าเราสิบ่เอา ถ้าเราสิบ่เอาซะเลย เลขนี่ก็ค่อนข้างสิ ขอเพิ่นยากอยู่เดะ สั่วเพิ่นสิให้มาขอยากอยู่ อันนี้เราเนี่ย มันก็ส่วนส่วนมากเนี่ยพลาดน้อยพี่น้องพลาดน้อย พิจารณาเอา พลาดน้อย อีกอย่าง ค่อนข้างสิแม่น สองหาง แต่ว่าหลักร้อยนี่ แม่นพี่น้องบ่มัก ก็จับขั้วตัวใหม่เด้อครับแต่ว่าสองสองหางน่ะสิบหน่วยเนี่ย ค่อนข้างสิแม่นอยู่ แต่ว่าคันสิว่าบนล่าง บางเทื่อ ก็ลอยออก ล่างครับ มันก็บ่แน่นอน แต่ว่าสิล่างสิบนก็ขอให้มันถูกเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยๆเราก็ยังได้ทุนคืน เห็นบ่งวดอ่าที่ว่า อิหยังอะหกสามสามหกอะน่ะมันก็ยังลงล่างครับพี่น้องมันก็เอาแน่นอนบ่ได้ดอก ก็ เราพิจารณาเอา มักบ่มัก ชอบบ่ชอบก็ พิจารณาเอาพี่น้องก็ เอามาลงให้แล้ว สิเอาหรือบ่เอามักบ่ชอบก็แล้วแต่ แต่ว่าคิดว่ามันสิเป็นคืองวด ห้าเก้า ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปตอนนั้นนะก็คือ ตรงโตเป๊ะเลยพี่น้อง งวดนี้ก็คือกัน งวดนี้ทางแอดเองก็มีพิเศษขีดเส้นใต้ให้พร้อม มีตัวมัก มีตัวมักขีดเส้นใต้ให้อยู่ตัด ตัดหัวท้ายก็บ่หัวท้ายก็ได้ ส่วนมากก็สิตัดตา ตัด ตัดท้ายอย่างเดียว สมมุติว่าให้มา สามตัวก็ตัดสองตัวท้ายจังซี่นะพี่น้อง ไปกลับบนล่างมัน ไปกลับบนล่างมันก็บ่หลายหางดอก คิดว่านี่เข้าอยู่ดอก งวดที่แล้วงวด ที่ผ่านมาเพิ่นก็ เข้าของเพิ่นก็เข้าอยู่แต่ว่ามันลงให้บ่ทัน อันนี้เฮาก็ <coughs> ไปนำไปขอไปติดตามเพิ่นมาเนาะครับ พอดีมันเข้ากัน มันเข้ากันก็เลยจับ หน้าดึงหลังเข้าเอาเลขเด่นใส่ เอาเลขวิ่งใส่ ดีบ่ดีสามตัวแตกพี่น้องงวดนี้ ค่อยฟังดีๆค่อยสังเกตให้ดีๆสามตัวแตกแน่นอน ว่าสิให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องผู้ใดเข้ามาแล้วอะ อยากให้ ถูก ยกช่องเลยครับ ถูกยกช่องเลย ก็ ค่อนข้างสิมักค่อนข้างสิมั่นใจ เนาะ เพราะว่าแอดเองเห็นตัวเลขแล้วก็ ส่งสิ มั่นใจอยู่ ก็ ผู้ใดเฝ้ารออยู่ก็คือมาให้แล้วครับ คือสิซื้อทันอยู่เนาะแต่ว่าทางนี้ ซื้อยังบ่ทันได้ดอกครับเอาเก็บไว้ซื่อๆมัน เขาก็เปิดพู้นล่ะวันที่ วันที่ สิบหก เขาเปิด วันเลขออก เพราะว่า เขาบ่ได้เปิดขายคือจั่งบ้านนอกเขาเดะ ซื้อบ่ได้ครับ ส่วน เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ทางนอกอยู่บ้านนอกก็ ฟ้าวหาซื้อไว้เด้อครับเด้อ สิได้ปลดหนี้ปลดสินกันครับ ซื้อหลายได้หลายครับ ค่อนข้างสิมั่นใจอยู่ ซื้อไว้เลย แต่ว่า ผู้ใดอยู่ทาง LINE นี่ก็ ส่งให้บ่เบิด บ่เห็นเบิดทุกคนครับบางเทื่อเขาเจ้าก็ บ่ทักมามันก็หาย มันมันมันเยอะ มันเต็ม จักสิส่งให้ผู้ใดบ่ไหวบ่ไหวเข้าไปเบิ่งคลิปแล้วก็ทักมาผู้ใดมี ไลน์ แล้วก็ทักมา ถ้าบ่เห็นก็ส่งให้บ่ได้ครับเพราะว่ามันหลายซะเหลือเกิน ตอบบ่ไหวครับ อยากให้ถูกเบิดทุกคนก็จะมาฟ้าวเอา มาลงให้พ่อแม่พี่น้อง เจ็บหลายงวดเนาะพี่น้องเนาะ ก็อีโตนอยู่ หาวิธีไปเว้ากับเพิ่น ที่แรกเพิ่นก็ว่า บ่ให้บ่ทันได้ให้ ให้มื้อนั้นมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นให้มาแล้ว ให้มาแล้วเพิ่นก็ แนวจั่งซี้เนาะ เว้าบ่ม่วนเพิ่นบ่ให้เด้พี่น้อง เว้าบ่ม่วนเว้าบ่ ถูกหูกันเนี่ยบ่ให้เด้บ่แม่นแนวสิว่า เขาสิมาให้เราโลด คันแม่นอ่า คันแม่นแม่นอีหลี โชคหมาน นำเพิ่นเนาะ เราก็อยากมีน้ำใจ ผู้ใดถูกหลายถูกน้อย เดี๋ยว ต้องมีค่าน้ำชากาแฟเอาไป ให้คืน เพิ่นจักหน่อยเนาะครับเพราะว่างวดหน้าเดี๋ยว มันสิบ่ได้เว้ายาก แนวหวยถูกแล้วก็มิดจัดมิดจัดเนาะ เดี๋ยวแอดเองสิถ้าแม่นโชคหมานหลายๆแอดสิเองสิก็ ขอน้ำจิตน้ำใจนำพ่อแม่พี่น้อง ผู้ละร้อยสองร้อยก็ส่งคืนไปให้เลา เดี๋ยวงวดหน้า มันก็สิได้กินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้มีแต่เอากับเอามันก็บ่ไหวเนาะ เอา ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ก็ไปดูหวยกันเลย อ้าวนี่ละหวยพี่น้อง กระดาษ กระดาษก็หมดแล้วครับแผ่นน้อยแผ่นน้อย เอา ชัดบ่น้อลงให้แต่เช้าเลยครับ เบิ่งในมุนอุ้ยปุ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใด อยู่ข้างๆนี่ก็บ่มีหยังมีแต่หวย เขียนเอาแคปเอาครับ เอา ชัดเจน กระดาษก็เบิดแล้ว นี่ก็คือตัวมักครับเนี่ยตัวมัก ขีดเส้นใต้ให้เนี่ย ซื้อได้หลายเลยเนี่ยตัวนี้ ตั้งแต่ก็ซื้อได้เบิดนั่นล่ะเนี่ยตัดมันก็บ่ได้ตัดหลายดอกครับเนี่ย เนาะ ซื้อเอาแคปเอาฟ้าวไปซื้อไปหาเอาครับ แต่ว่าส่วนมากเด้อพี่น้อง อ่า ส่วนมากก็ที่ตาม เป้ามาเนี่ย อยากไปหนักทั้งบนเด้พี่น้อง อยากไปหนักหนักทั้งบนอยู่ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ติดไว้นั่นล่ะ เราก็อย่าประมาท แนวออกมาแล้วอย่าว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่า เอาแคปได้เบิดซุคนเนาะเนาะครับเนาะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ถูกหวยรวยเบอร์ยกช่อง ใช้หนี้ใช้สินกัน ทั่วหน้าทั่วตาให้มีแต่รอยยิ้ม ให้มีแต่ความโชคความหมานความเจริญ หมดหนี้หมดสินเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคายเอางวดนี้ให้โชคๆมั่นๆปังๆไป ยกช่องเลยครับครับสวัสดีครับ